บ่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 คือว่ามาอยู่สาวน้อยเด็ก
มาพี่น้องครับ โดนๆได้กินข้าวโฮมอายกับเอื้อยเพราะว่าประทับใจอีหลีนะครับ
แม่นจ้ะ
พูดแล้วตั้งแต่
ไอ้คณะยังเขาเสียมีแตะล่ำมีแตะล่ำ
สาวน้อยเรียนได้จตุจักรพุ่นละล่าสุดที่พ่อกันนะครับที่อายแล้วเป็นเสื้อไผ่ขึ้น
มาอยู่สาวน้อย
ขึ้นตั้งเวที
อืม จักเดือนแล้วนะ
เรียนรู้
โอ้หลายเดือนเนี่ย
ตัวของตัวเอง
นะครับ
สี่ห้าหกมั้ง
วันนี้ก็ถือว่าอายมัน
ก็เลยปั๊บปุ๊บปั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 ๊บ
กินข้าวน้ำเอาจับกล้องมาพี่ก็ได้นั่นแอดมิน
แก้วออกจากสี
เออ
เออแอดมิน
แน่
นี่
ก็เลยดังขึ้นมากนี่นะเพราะมีชื่อเสียงแค่น้อยพี่น้องครับ
นะครับ มื่อนี้ก็ได้อาหารต้อนรับไอาย
กำลัง
อืมเต็มโต๊ะ
พ่อ
นะครับ
เลย
ต่อต่อรอดเด้อ
ถือว่าก็
หลายครับ
กินบ่ถูก
รอดนี่มัน
ครับ
จังแม่นหยังแน่นี่
วัดเด้
อันนี้หยังน้อนี่
ปานพักบ่
แต่เตอรูด
นะครับ
อืม
เออลูกศิษย์อาจารย์แหลม
ผัดอ่าผัดฉ่า
ผัดอะไรคะ
ผัดฉ่า
แหลม
พริกไทยดำ
พริกไทยดำครับผม
มันมันเป็นอีหยัง
หมูบ่
ประเทศไทย
หมูครับ
อืม
หมู
นึกว่ามันเสือ
หมู บ่ครับหมู
ดังมากเลย
หมูสามชั้นครับ
อืม
อ่า หมูสามชั้น
อืมอาหารได้อาหารเล่าสลับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับอาหารไทยแล้วก็มีแกงเห็ด
กันนะครับ ตอนรับไอายเล่าว่า
ครับ เห็ดน้ำยาง
จำได้ว่าไปหาไอายเล่าอยู่บ้านแล้วตอนรับดี
ออกความซิ่งใส่
ครับ
อืม
บ้านบ้านๆเด้
นะครับ
บ่มีกำหนด
ไปพุ่นมีแต่ตำบักหุ่ง
เออที่จะมึงหลาย
ไอายเราดูแลเราอบอุ่น
ครับ
แค่สิออกบ่ออก
นะครับ ถือว่าสุดยอดมื้อนี้ไอายเรามาเข้ารายการนำก็ถือว่า
โควิดมาใหม่เดียว
เยี่ยมเลยเด้ดีใจมากที่สุด
มามาเยี่ยมเยือนเนาะ
เพราะว่าหาโอกาสยากที่ไอายเราสิว่างเพราะว่าในถึงงานไทยหนังแน่
พี่ลีครับตอนนี้ เอ็มวีเอ็ม
ครับ
เขายกเลิกพอดี
ยังเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าแม่อยากเพลง
เออน่ะเห็นบอกก็เลยได้โอกาสเลยนัดคิวกัน
จ้า จ้า
ครับมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
ก็อัน
ครับ
ๆเด้อพี่น้องเด้อ
นี้ก็แล้วแต่ดวง
ครับ
ฝากฝากละครติดตามละคร
อืมอืมอืม
อาๆฝาก
วันไหนเด้อพี่น้อง
ช่องวันสามเรื่อง
หลักสิบล้อรอสิบโมง
การได้ยี่ดอก
ครับผม
ตอนนี้
วันจันทร์ฮอดวันพฤหัสหนึ่งทุ่มฮอดสองทุ่ม
ครับ
อ่า
ช่องวันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ให้เป็นกำลังใจ อ่า พี่ปอยฝ้ายด้วยครับ มาลัยพร
ครับตอนนี้ถ่ายอยู่สามเรื่อง
ครับผม
อ่
ฝากด้วยครั
อีกสองเรื่อง
า
บฝาก
กำลังหา
แต่ว่ามื้อนี้ก็ช่องสามติดต่อมา
ครับ
ก็รอความหวังอีก
กำลังเจรจาอยู่ว่าสิลงในบอเพราะว่ามันชนกัน
ครับ
พยายามสิเอาทุกช่องนั่นล่ะ
ครับดีใจดีใจนำ
นะครับพยายาม
อ่า
เป็นพระเอกกับเขาลาออก
โอกาสมาเฮาก็ต้องเฝ้ารีบกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
จัง
ก็สิได้เอื้อกันคือเก่านี่แหละครับ อืมจะฝากเลิฟยูโคอีกเกิงเฮาได้เด้อ
อืมอืม
ไปเอกไง
เย้
ขายไปขายยังก่อน
อืม
ขายอย่างขายอย่าง
ไปขาย
อืมจะฝากบอกเพิ่นเด้อมันสิบ่ม่วน
โอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยเขามาถามเนาะ
ราคาแม่นบ่
อืมรอรุ่น
เออ
เออเออรอค่ะ
ครับเลิฟยูโกอีก
รอลุ้น
รอลุ้น
เร็วๆ
รอลุ้น
รอลุ้น
นี้ไว้
เอา
หนังพี่ต้องใช่
โควิด
ตุลา
ภาพปกติ
เบิ่งเบิ่งกระแสโควิด
ประมาณตุลา
ส่วนน้ำ
อา
ครับ
กันกับมันแจกเขาหา
ครับ
เบิ่งกระแสอีกเทื่อหนึง
แม่อสมอ
ครับ
อืม
ตัดต่อแล้วเบิ่งดีดี
โอ้อันนี้แซ่บ
อืม
ม่วน
อืม
ฝากความคิดฮอด
นี่เป็นนุ่มโจเขานำ
เออเพิ่นว่าเอียก็
มันนึกจวบยายแหลมมาแต่แดงเออยายแหลมบ่ได้มาเลยเนาะ
ฝากความคิดฮอดของเมียแหลม
อืมอืม
เอา
รับรองสนุกค่ะ
ฝากที่หลัง
สนุกแท้อืม
มีทุกรสเนาะ
เออกะฝากความคิดฮอด
มื้อนี้เฮาไลฟ์สดแบบ
ฮอดแหลม
ตามฟรีสไตล์
พี่แต่แต่บ่ต้องคิดยากบ่ต้องกดดันนะครับสบายสบาย
บ่บ่ได้มีจากกรอบสคริปต์
ว่ามึงมีสคริปต์แล้วกันมาดามไม่มีสคริปต์
สคริปต์อยู่กับพี่น้องเขาเป็นแม่
มาโคเปิด
อืม
สคริปต์คืออยู่นำพี่น้อง
กับทีมงานแมวล่ามันมีทีมงานแมวล่ามาสองคน
คืออีสานมิวสิกเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เออคิดอยากไล่หยุดแล้วก็เว้าน้ำพี่น้ำน้องอย่างคือเอาสบายสบายแมวล่าพาเพลิน
อืม ถ้าเล่นบ่ถือก็หยุด
เอา
อย่าไปขายหน้าหลาย
แมวล่าแมวไล่แมวไล่
ถ้าเว้าแนวอื่นกลบเกลื่อนแบบนี้นะ
อืม
จั่งซั้นนะ
ก็คือคือจั่งอ้าย
ว่าจำ
คือจั่งอ้ายไลฟ์สดนั่นล่ะ เออ ให้หลานมาเต้นคั่นจังหวะไว้หน่อยเออ
โอ้ แม่น
มันมาจาก
แม่นครับ
มาแล้วมาแล้ว
รายการเราสบาย ๆไม่เน้นสกริปต์
ครับ อืม
บ้าน ๆ ครับ
อันนี้ล่ะแมวล่าแมวล่าที่ไหนก็มาแล้วมาแล้วธรรมดานี่ล่ะ
อันนั้นแม่ยังนั่น
อันนั้นสัมภาษณ์
จังใดกว่าถามเนี่ยบัด
อืม
ที่มาเข้ามาแมวล่าเนี่ยคือมีผู้ถามแล้ว
ยายเบื่อมามามาบอกให้ไอ้ฟังยายบัตรนะ
จังใดก็อีหล่ะ
เออ
มีผู้ถามกระซังเฮากระถามของเฮา
คำว่าแมวล่านี่มาจากอะไรยังไง
อืม
ฮะสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีอีหล่ะ
สวัสดีจ้า
อืม
อืมมาเอานั่งนี้ล่ะ
เออ
เอา
อืม
หน้าคือแมวสมบัติคือจังไป
เออเอา
เออที่มาของจังได้ตั้งชื่อแมวล่า
เออ มันมายังไงติ
อันนั้น
อ่าทำไมถึงว่าคำว่าแมวล่านี่มาจากอะไรยังไง
เออ
ถ้าว่าแมวล่านี่มันที่แรกมันบอลแมวล่าเด้
อืม
คือจังสวีดัสสวัสดีของหนุ่มโจนี่ล่ะ
โอ้
อ่า
ที่แรกมันก็มาส้
โอ มาแล้ว
สวัสดีสวัสดี
อ่ะสวีดัสสวัสดี
บัดนี้มันเบื่อเด้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเบื่อ
แมวล่า โอ
เออสวีดัสมันเบื่อสวีดัส
คำเบาเออ
้
มันเบื่อ
สวีดัสนี่มันเบื่อก็เลย
เออเออ
ก็เลยว่า มาแล้ว มาแล้วเนี่ย
มาแล้วข่อยมาแล้ว
พวกพวกหนูมันบ้าเนาะ
เออ เออ
บ้า บ้าบ่คือหมู่
เออ มา
ก็เลยว่าอ่ะบ่เว้าบ่เว้ามื้อนี้สิเข้าเข้ารายการ
ครับ
ก็เลยลองเอาคำว่าแมวล่าแมวล่ามาใส่
อืม
เออ
แมวล่าแมวล่าจังเด้
แมวล่ามาแล้วอ๋
จ้า
เออ
อ
คนเลยมาจับประเด็น
อืม
ว่าซุมนี่มันหนาคือแมวบ่ซุมนี่มันแมวเมียบ่จังซี่นะ
กติบีกันก็สิถามยายเบอร์เนี่ยถามยายแหลมเนี่ยสิว่า
อืม
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องแมวล่าแมวล่าแล้วก็งวกทำทางงวกถามยายแหลมเนี่ย
แม่นหยังสวีดัสจังซี่แหม
อืมอืมอืม
ถามยายเบอร์แม่นยังล่ะแมวล่าจังสิผู้นึงก็ต้องรับมุกมาแล้ว
กับอาจารย์
มันเลยเป็น
อาจารย์ใหญ่เฮานี่เราเป็นคนมักเว้าถอยหลัง
เออ
เออ
ยัง
ก็เลย
บอกว่า
ก็แป้มแป้มละ
แต้มแหลมปลาแหลม
เอิ้น แต่จังเสีย
เออแหลม
ก็เลย
เออ
เอาคำหมู่นี้มาเล่น มันก็เลยกลายเป็นว่า แมวล่าลุงลำเพลินมาได้บาด
นี่มาเนี่ย
เออสันเด
มันเป็นเลขกับเฮ็ดมินิคอนเสิร์ต
เฮ็ดเป็นเป็นเป็นลำเลียงไอ้ฮีดนี่ล่ะ
เป็นลำเดือนน้อย
อืม
คนเลยเบิ่งหลายคนเลยมาคนเลยติดจากแมวล่าลุงลำเพลินมาภาพนั้นมันก็เลยติดคนมาเลย
ครับ โอ้ อันภาษากันเฮ็ดเองกันบ่
ๆอืม
เขาจ้างกันล่ะ
ไอ้มักดัก
นั่นล่ะเฮ็ดเอง
ไอ้ก็ไปเบิ่งเออไอเดียดี
เป็นแมวล่าลุงลำเพิ่นมันนี่มันเลยเจอคำว่าแมวล่ามากก็เลยเป็นแมวล่าพาเพลินมันนี่เป็นรายการแมวล่าพาเพลินเป็นรายการเลยบัดนี้ขึ้นมา
แนวล่ะพาเฟิน
จากเสื้อผืนหมอนใบจากจากที่เฮ็ดอจอเอแจะมันก็เลยตอดมาตอดมาตอดมา
เลย
คือบ่ได้เฮ็ดแบบข้ามขั้นตอนมาเด้ค่ะ
สันเฮ็ดเฮาบึ้มทีเดียวพี่น้องก็บ่มีคนตื่นเต้น
มันบ่ได้บึ้มมามันมันบ่ได้ข้ามขั้นตอนแบบว่าใหญ่มาเลยจังซี่แหมหมู่หนูคอยเก็บเอาเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยเป็นรายละเอียด
จากร้องเพลงตั้งแต่
จ้า
เฮียนพ่อแหลมแหน่เฮียนแม่ปีแหน่ร้องเรียนสองสามคนไปแล้วบัดนี้จนมาฮอดเป็น
คือ คือ
อืม
รายการใหญ่
จากบ่มีผู้ใดเฮ็ดน่ะนะ
จ้ะ
จากบ่มีผู้ใดเฮ็ดหมู่หนูพากันเฮ็ดมาเดี๋ยวนี้เขาก็เฮ็ดนำ
อ่าอ่าอ่า
ไปแปะทั่วบ้านทั่วเมือง
ดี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 
จังซี่ ก็เลยถือว่าหนึ่งล่ะก็เป็นต้นคิดแล้วก็สร้างอาชีพให้เหล่าบรรดาศิลปินหมอลำนำกัน ได้
จ้ะ
ได้เจริญรอยตามก็ภูมิใจอยู่ค่ะ
ดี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 เป็นผู้นำนำทางโซเชียลเนาะ
เป็นเป็นเป็นกู๊ดไอเดียนิดนึงให้เขา
เออ
แล้วเขาเจ้าก็มาต่อยอดออกไปอีกจังซี่นะครับ
อืม ครับจังผมก็ได้แรงบันดาลใจจากกลุ่มน้องๆได้คือกัน
แต่ อย่างอื่นอย่างอื่นก่อนสิเป็นไปได้บ่เป็นไปได้ก็คือบอสโจเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดครับบ่มีเพิ่นเป็นผู้ทายบ่มีผู้เป็นโปรโมทโปรหยังพร้อมกับทีมงานดีๆจังซี่ก็สิเป็นแมวล่าเป็น
จ้ะ
เพราะว่าทีมงานต้องขอบคุณทีมงานแมวล่าทุกๆคนนั่นละทุกคนร่วมด้วย
อันนี้บ่ได้
กัน
ช่วยกัน
แต่ว่าทีมงานแมวล่านี่อาจารย์ใหญ่
อืม
อืม
อาจารย์ใหญ่นี่สิเป็นหัวเรือ
อืม
คือคือเป็นเป็นซื่อไห้จังซี่นะ อาจารย์ใหญ่ก็คือพ่อแหลมนั่นล่ะ
พ่อแหลม
อ่า
กำลังสิถามว่าอาจารย์ใหญ่คือไผ
แต่อยู่หั่นจะสิเอิ้นแต่อาจารย์ใหญ่เอิ้นแต่พอ
อาอาจารย์ใหญ่ซุ่มหนึงนั่นเป็นจั่งใดซั่นอันซุ่มอยู่โรงพยาบาลนั่นแหม
โอ้ซุมนั้นใจขาดแล้วตายแล้วต้นน่ะ
โอ้ย
โอ้เอาคนละอาจารย์บ่
แม่น จ้า
คนละอาจารย์
โอ้ยข้อยละเสียวน้ำยายแหลมเป็นอาจารย์ใหญ่แหลม
มื้อนี้เพิ่นไปไทยหนังตัว
บ่พาพ่อเด้อนะ
มื้อนี้เพิ่นไปไทยหนังได้ยินว่าไปก็มีหน่วยออกตั้งแต่ตีสามมานะ
ปาดปาดปาด
อยู่บึงกาฬให้เมียขับรถ
หนัง
ออกตั้งแต่ตีสามบ่ายสามบ่ได้ฮอดอยู่
โอ้ยเนี่ยขับรถเนี่ยนะ
ไปหนัง
เออบ่ายสามบ่ได้ฮอดบึงกาฬอยู่
คลิปแรกๆเลยแม่นคลิปพ่อใหญ่แหลมเป็นพระเอกคือเก่านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นสิบ่ค่อยอยากเป็นตัวอื่นดอก
อืม
อ่า
คันให้เป็นแม่ยิ่งนี่ก็สิยาก
ยากยากยาก
เออคันว่าพอคลิปนี้จะเป็นพระเอกเรื่องสิแล้วแต่งตัวไว้ไว้กว่าเสียง
มัน แต่งตัวตั้งแต่สี่โมงแรก
ว่าว่าว่า
เมื่อนั้นให้เล่นเป็นเท้ากำกาดำ
อืม
อ่า
บ่แต่งโตเด้เออ
เป็นหยังผู้ให้
ผู้ให้
เออ
เป็นว่าเป็นผู้ให้
ท้าวกำกาดำก็เป็นพระเอกคือเก่าก็เลยว่าความว่าพระเอกใส่
เออเออก็ว่าพระเอกนี่ล่ะ
พักไว้ลุกขึ้นมาเฝ้ารับเลย
เออจั่งซั้น
บาดนี่คนเกิดมากคนคนเกิดมากมาได้ฟังล่ำแล้วได้เบิ่งตลกพอมันเต็มอิ่มอรรถรสนะ
เออ แม่นเลาลำเลางานเลาลำฟังง่ายตัวพ่อแหลม
มันก็มีในคลิปนั้นมันก็มีนางเอกพรพิรดีเพิ่นก็ไปเล่นน้ำ
ครับ
เล่นน้ำแต่ว่านี่เฮาก็บ่ได้ต่างว่าสิเฮ็ดหามาไล่โดยเฉพาะเด้
เออ
คือเฮ็ดม่วนกันในทีมงานนั่นแหม
จ้ะ
เฮ็ดม่วนกันแล้ว เขาเบิ่งเขาก็เลยโอนให้จังซี่แหมครับมัน
ก็ดีซุมื้อบ่แปลกดอก
ก็เกิดความม่วน
เพราะว่ามันโควิดเนาะสภาพมันเป็นซั้นเปลี่ยนสภาพ
จ้า คือ คือบ่ได้ซีเรียสเรื่องมาลัยอยู่แล้ว
ครับ
คือมันจะได้เฮ็ดได้ม่วน
อืม
บัดนี้ก็เพราะว่าแฟนคลับ แต่ละคนแต่ละคนมันมีอยู่แล้ว เวลาไปงานไปหยังสิมันก็เขาเจ้าก็ให้ติปให้ตับพอได้ซื้อขนมเขาในอยู่แล้วบัดนี้
อ่านได้เนาะ
คือว่าเฮ็ดเอาบ่ให้บ่ให้
มันเงียบ
บ่ให้มันเงียบหรอกให้มันเคลื่อนไหวได้จังซี่
ดีแล้ว
เนาะเป้าหมายเฮาเป้าหมายหลัก
แหมค่ะ
เป้าหมายเป้าหมาย
เป้าหมายลับก็คือ
ให้พี่น้องได้เบิ่งแต่คลายเครียด
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้คลายเครียดแล้วเขาเจ้าก็ทักแชทมาคุยนำเบิ่งอันนั้นอันนี้เห็นผู้นั้นผู้นี้จังซี่แหมค่ะมันก็เลยม่วนไป
ดีดีดีครับ
จ้า ตั้งแต่กี้แห่งมื้อละหาคลิปไทยกับนุ่มโจแต่งโตเลาะบ้านแพงอยู่
สุดยอด
หลังๆมามันฮ้อนถึงมันฮ้อนช่วงฮ้อนๆมาหั่น
อ่า
ไปทายฮอดสี่แยกบ่ว่า
หาลังมื้อหนูไปโพอยู่ศูนย์เด็กเล็กก็มี
เออเป็นหยังเลย
ไปเล่นอยู่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กซื่อๆก็มี
อ้าวแต่สิคิดหาเรื่องไปซะแล้วติ
แล้วแต่
ขายพวงมาลัยนำบ่ครับ
คิดพ้อจัดเลยคิดพ้อจัดเลย
ขายพวกมาไล่อยู่เส้นทันก็ไปขาย
เพราะว่าแต่ตัวนี่นี่ก็คือกันนี่เริ่มบ้าแล้ว
อืม เออเริ่มแล้ว
เริ่มบ้องแล้ว
โอ้บ่แม่นที่หาครูบุญบาปแห่งบ้าแห่งแฟนคลับแห่งได้ใจ
เออเพิ่นเพิ่นยังว่ายุคนี้ผีบ้าสิเด่นดังเด้
จ้า ยังว่า
คนดีบ่อยู่บ่ได้แล้ว
เนี่ย ได้กินข้าวอิ่มไปละขนาดน่ะ
เยี่ยมแล้วค่ะ
จ้าเอา
จักหน่อยเราก็สิเตรียมมันบ่นี่ของเราความแฟน
อีกสิบห้าที่มั้ง
สิบห้านาที
อืม
ครับ เอาโอเคพี่น้องครับถ้ารอติดตามกันแล้วกัน
เอโคเอโค
ครับ
โอเค
โอเคครับพี่น้องครับเมื่อเราอย่าลืมกดติดตามกด subscribe สวัสดีครับ
ฮะ
อ่า
คนไปตัด
เพิ่นเพิ่นตั้งเวลาไว้สิบนาที
อืม ครับพี่น้องครับ
เออเออเอออันนี้ YouTube บอก
ฝากติดตามบอไอไอปล่อยไฟน้ำเนาะ
เออครับ
ตอนนี้โอ้ พี่น้อง ติดตามมาเป็นสามแสนสี่สามแสนคนแล้วบ่สองแสนกว่าแล้ว
สองแสนกว่า
สองสาม สองแสนสาม
โอ
โอ้สี่เหรอสี่สี่หมื่นบ่
้
ฮะ
เอ้ยสามหรือสี่นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้ะ
อืม
สองแสนสามกว่านั่นเลย
สุดยอดเพราะว่าล่าสุดจำได้อยู่เริ่มต้นที่ก่อนสิมาคุยกันเนี่ยแปดหมื่นแปดพันจำได้เลย
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ โอ้สองว่าธรรมดาเด้ครับเมื่อกี้เดือนเนี่ย
ก็สี่
คนติดตามแสนกว่าคนเนี่ยมันว่าธรรมดาเด้ครับ
จากที่ไปหาน้องมาแล้วก็พอเต็มแสนเนาะเต็มเต็มแสนจากที่ไอ
ครับ เต็มแสน สองสามมือตัวเต็มแสนน่ะ
เออ
ได้
ไปหามาสองสามมือ
พ่อไอพ่อไอได้เต็มแสนแล้วก็เนี่ยล่ะก็อีกก็อีกมาสี่สิบห้ามือก็ได้อีกสุดแสนที่สอง
แสนหนึ่ง ค่ะ
ปา
ประมาณสี่สิบห้า
สี่สิบห้ามือก็ได้แสนหนึ่งเพิ่มอีก
พูดน่ะ พูดน่ะเสียเอาใจในอีกบ่นี่
ก็โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเฮานี่ล่ะต้องขอบคุณพี่น้อง
มันบ่ธรรมดาเด้ต้องขอบคุณพี่น้องเฮาอีหลี
แต่เพิ่นก็ได้
จุดประกายเนาะ
ได้ จุดประกายเพิ่นแล้วล่ะเนาะน้อง
อ่าจุดประกาย
แรงแรง
จากจากจากที่ไอ้ายสิบ่เฮ็ดแล้วเด้
สุดยอด
อืม
ครับ
บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดอิหยังจั่งซี้นะ
คือ คือเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ
บ่มีแรงบ่มีแรงเชียร์แรง
มันมีแรงบันดาลใจเอาคือแรงบันดาลใจ
แม่นแรงบันดาลใจใช่
มันก็หลายคนเด้ที่ที่ที่เป็นแบบนี้
ครับ แมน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 
ที่ที่ว่าบ่บ่บ่คืบหน้าน่ะนะ
ครับ
มันก็บ่แม่นง่ายง่ายเดะเนาะล่ะเนาะ
ถูกต้องการทำ YouTube กัน
แล้วแฮ่งเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
แมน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 
คือหาคนนำสร้างล่ะคันคนถึกบ่มันถึกปองน้ำมันฟัวโลดเด้
อ่า แมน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 
มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
เอาจะไปติดตามที่ YouTube ช่องไอ้ปล่อยไฟมาได้พ่อนำเด้อขอบคุณการติดตามเอาพี่น้องครับยิ้มแล้วเออขอบคุณการรับชมคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวีดัสสวัสดีครับ
เออ